สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา มา มาครับ ช่วงนี้บ่มีคลิปลงนะครับผม มื้อนี้เราได้เมนูนี้นะครับ เอาดู เอาดู ผัดกะเพราไก่นะครับผม ใส่หน่อไม้ส้ม กับลูกสาวเป็นตากล้องนะครับ บ่มีอีหยังเฮ็ดนะครับ โอ้ ฮ้อนหลายครับ มื้อนี้บรรยากาศดี นั่น เอ้า บอกแม่เปิดไฟคอกวัวได้ปะ ใส่แม่เฉย เปิดไฟคอกวัวเฉยนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ได้เป็นอกไก่ ข้าวแลงนะครับ มื้อนี้พ่อบ่อยู่ ขอน้ำด้วยนะ น้ำเปล่าหนึ่งขวดในห้อง ในบ้านไป
เปิดไฟไหมอ่ะ
เออ เปิดเข้าเอาเลย แล้วแต่ โอเค เปิดเลย เปิดเลย เปิด แล้วมันเปิดข้างหน้าเนี่ย เปิดเลย เปิดข้างหน้าให้พ่อก่อน เปิดก่อน ครับ โอเค น้ำอยู่ในตู้เย็นไง เออ มันปลั๊กอยู่ฝั่งนี้ เออ เนี่ย โอ้ สั่นๆ ครับ มื้อนี้บรรยากาศมื้อแลง มื้อแลงครับ อยู่ยิมของเขา แนวกินมาเว้ยครับ ความที่เป็นแต่กินบ่นะ เลย Thank you, thank you. ฝากติดตามด้วยนะครับผมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กะสิเอาเป็นแบบนี้แหละ กับแกล้มครับ กับแกล้มตอนเย็น กับแกล้มตอนเย็น ซุ่มกันนะครับ เพื่อทีมงานมาหา บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับ ก็ที่มีเวลาว่างก็เลือกจะเฮ็ดเป็นคลิปแบบเฮ็ดกับแกล้มนะครับ ซุมกันเมนูแปลกๆใหม่ๆ นะครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนรินๆหน่อยๆนะ ก็เลยได้กับแกล้มชั้นดีนะครับ นี่ ลงไปเลย เป็นตาเค็มครับวะ เดี๋ยวบ่ใส่เบิด เดี๋ยวสิกินบ่ได้ครับ นี่ นี่นะครับ
มาแล้วพ่อ
เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ กันไว้ กันเค็ม กันเค็ม แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะครับ อันนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดกินผู้เดียวซั่น เผื่อนะครับ เผื่อตอนเช้านะครับ เผื่อพ่อมานะครับ ใส่หน่อไม้ไป กะเพรารอลงทีหลังนะครับ ไฟเราไม่แรงเลยวะ อะไร อะไร บวกไป
บัวออกมา มา มา
ไปอยู่พี่ไป ไปอยู่หลังกล้องกับพี่ไป ไม่อยากออกทีวี ไปอยู่หลังกล้องไป
มา มา มา
นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อย่าผัด หน่อไม้ส้มต้องต้มนะครับ ถ้าบ่ต้มก็คือแบบเอามาใส่แล้วให้น้ำมันละลาย แล้วก็ต้มให้มันสุกไปแบบนี้ไปเลยนะครับ แต่นี่คือหน่อไม้ส้มมาต้มแล้วเราก็บ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับ
แค่แม่เฉยๆ
ใช่ปะ แม่เหรอ
แม่ไปดูแพะ
จะไปเห่าแม่ทำไม
แม่ไปดูแพะเฉยๆ แพะมันร้องนะ ไปเปิดไฟคอกวัวนี่เฉยๆ
นะครับ แค่นี้นะ เป็นอันสุกแล้วนะครับ โอ้ สีมัน ช้อนก็ไม่ได้เอามานะครับ ตึ้งไปเอาช้อนพ่อหน่อยไป
โอเค
ไปหมดเลยครับ พอดีพอดี นี่นะครับ ลงไปลงไป ตามด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยนะครับ จืด แล้วก็ปิดด้วยใบกะเพรา ตึม ตึม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น Thank you ตากล้อง
อะไร
ขอบคุณตากล้อง นี่นะครับ เดี๋ยวที่พามาดูมาดูดู เดี๋ยวจับกล้องก่อน จับกล้องก่อนนะครับ มาเลยครับ ใกล้ๆครับ ใกล้ๆ นี่นะครับ นี่เลย จึ๊บ นี่ครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ กล้องเห็นบ่ล่ะ ขออนุญาตตั้งลงข้างล่างกันนะ ขออนุญาตตั้งลงข้างล่างกันนะ นี่เลยนะครับ อกไก่ อกไก่
อกไก่
โอ้โห โอ้ เยอะแฮะวะ
พ่อก็ใส่เยอะกว่าเนาะ
ว่าจะทำกินคนเดียวไง มันก็เยอะไง โลโบออกไปเลย
ไม่แบ่งพ่อด้วยเหรอ
อ่ะ ของเขาจะแบ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวแบ่งพรุ่งนี้ไง โอเค ให้ดูก่อนครับ สวยๆ นะครับ ตอนนี้มีแขกมาเยือนแล้ว มีแขกมาเยือนแล้วนึงนะครับ โอ้ กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ มาเข้ากล้องให้ทีมงานได้ดู ได้มีเข้ากล้องไหมเนี่ย
โอ้ย เข้ากล้องไม่ได้
เข้ากล้องไม่ได้ <laughs> นะครับ นี่เด้อ ของเฮานะครับ ผัดไว้ทาทีมงานเพิ่น อะไรเนี่ย น้ำเขียวนะครับ นี่น้ำเขียว ขออนุญาตไปกินน้ำเขียวก่อนนะครับ อ้าว ลูกพี่ บังกล้องข่อย หลบ หลบ นี่ ใกล้นี่ ข้างๆ นี่ เออ ไป อ่ะกินมาได้บ้างมึง เตรียมเท
ได้อยู่บ่ล่ะครับพี่เคยเห็นขายของ
โอ้ยได้อย่างได้กำไร คนละเท่าไหร่ปะ คนละพันมันมีกันได้เงินได้2,000เก็บไตขายของจนว่าขายแบบ โอ้บ่เคยไปเฮ็ดค้าขายเนาะครั้งแรกเนาะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปลงให้กันเบิ่งท่านโอ้ยมันบ่ โอ้แต่ว่าขายให้ดีตัว เขาคือนี่เบิดว่าท่านน่ะ แต่คือแบบเฮาให้หลายไง เขาเล่นปริมาณให้ทีมงานมาสั่งโอ้เฮย20-30กล้องเนาะ25กล้องเนี่ย มันก็น่าตกใจนะยางผ่านกล้องเฮากักกักเลยหุ่นมึงกล้องนั่นน่ะ เราก็เลยนั่นนะขายเพิ่มเราอู้ทีแรกก็ว่าขาดทุนเนาะขายของอ่ะ ผู้ได้ไปซื้อย่างเนาะเขาคืออย่างเบิดแต่ว่ามันเหลือเขาแค่สอบนึงแล้วกันไปซื้อไก่มาไหมอย่างว่ามาไม่เพิ่มนะไว้กำไรที่อยู่นี่แล้วว่า คือก็ไม่ได้ซีเรียสไง แต่ก็ขอแค่ว่าขาดทุนว่าไปขายของครั้งแรกสิขาดทุนเนาะ
นี่
งานกีฬาต้องมาขายคักเขาเจ้าก็มาซื้อเฮาสินะ เอาลูก้ามันบังกล้อง อ้าว ไอ้นี่ ไม่รู้เรื่องเลยมึงอะ
เบิดเดี๋ยวที่ครับพี่
เบิดตอนเต้าหันอู้ มือสองเฮ็ดบ่ทันเลย มือสองแบบเฮ็ดบ่ทันน่ะแนวคิดนี่อู้แม่งแบบ เฮ็ดนี่อู้สั่งมาให้แล้ว10-20กล่องเนาะแล้วมื้อนั้นอู้ว่ามันขายเป็นร้อยหุ่นละ หากำไรบ่มีเนาะ เก็บรอดท้องเด้ออะไร เอาซิมเฮ็ดให้ซิมเฮ็ดให้ซิมยัง ซิมให้นะซิมให้นะซิมให้นะ
ไอ้ลูก้าเหรอชิมนะ
ซา นั่งถ่ายคลิปไปเฮ็ดกินซุม
ว่า ไอ้ลูก้าเหรอชิมนะ
ลูก้ามชิมไปแล้ว1ชิ้นแล้ว เสียงกินเดี๋ยวจะไปยามเบ็ดนะมาเสียงเด้อลูกนอนกับแม่เด้อ นะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป
ไม่ได้พ่อต้องนอนกับหนู
สั่งสรรค์ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
พ่อต้องนอนกับหนู
อ๋อโอเคมานอนกับลูกกันละ